ไม่ตบเจ้าอาวาสก็บุญแล้วมาชี้นิ้วสั่งให้เปิดประตูอาฮ่า แม่ หลายคนอาจจะแบบคนแบบไหนเนาะที่พูดจาแบบนี้ก็คนแบบนี้ไงคะทุกคนแล้วดูสภาพ ไม่รู้ใครชี้ใครอ่ะ นี่ เหลือเกินจริงๆเนี่ยนะคะกับบุคคลคนนี้สว.กิตติศักดิ์นะ แกก็ออกมาให้สัมภาษณ์ล่ะค่ะทุกคนถึงกรณีที่มีเสียงวิจารณ์กันว่าสวเนี่ย อุ้มนะก็คือกับกรณีเรื่องของคณะกรรมการจริยธรรมนะคะที่แม้แต่จะแค่ตักเตือนเนี่ยก็ยังไม่ทำเลยนะคะเพราะว่าเสียงในการที่จะเห็นชอบกับคณะกรรมการที่เขาตั้งกันขึ้นมาในการพิจารณาเรื่องของสว.กิตติศักดิ์เนี่ยไม่ถึงก็คือประมาณว่าไม่ผิดจริยธรรม กับกรณีที่มีความเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งที่วัดบางคลานนะคะที่พิจิตรแกหัวเราะเลยนะหัวเราะไปพูดไปไม่รู้อารมณ์ดีอะไรนะคะ บอกว่า แกเนี่ยน้ำหนักตั้ง84โลใครจะอุ้มไหวนี่มีความเล่นมุกแล้วเนิ่ง บอกยืนยันนะว่าในการประชุมวุฒิที่มีการลงมติเรื่องร้องเรียนจริยธรรมสมาชิกวุฒิสภาของคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภาเนี่ยแกบอกว่าแกไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมประชุมก็เลยไม่ทราบว่าผลเนี่ยมันออกมาเป็นยังไงมาทราบจากสื่อเท่านั้นแล้วก็ไม่ทราบบรรยากาศในห้องประชุมแกบอกว่าคนที่ไปร้องกล่าวหาแกเนี่ยไม่มีข้อมูล ถ้าไม่มีข้อมูล แล้ว ตำรวจ จะดำเนินคดีได้ยังไงหรือก็คือเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาส่วน จะบริสุทธิ์หรือไม่ก็อยู่ที่ศาลตัดสินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่ะดังนั้นแกบอกแกจะผิดได้ยังไง คือเรื่องผิดหรือไม่ผิดอยู่ที่ศาลเป็นคนตัดสินนะคะไม่ใช่มาบอกว่าตัวเองไม่ผิด อันนี้มันไม่น่าจะพูดได้หรือเปล่านะ โดยเฉพาะกรณีที่กล่าวหาว่าเป็นผู้มีอิทธิพลไปขัดขวางการดำเนินการของเจ้าอาวาสคนใหม่ซึ่งก็มีการสอบแล้วไม่เป็นความจริงพร้อมพูดติดตลกว่า ผมเนี่ยน่ารักจะตาย ชมตัวเองก็เป็นเนาะ สำหรับกรณีที่มีชาวบ้านออกมาขับไล่ไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวเนี่ยสว.กิตติศักดิ์บอกเรื่องนี้ต้องไปถามเจ้าอาวาสคนใหม่นะเพราะสืบแล้วว่าเจ้าอาวาสคนใหม่ไปจ้างคนอื่นมาไม่ใช่ชาวบ้านจริงๆที่อยู่ในวัด 400-500 คนและการที่มาชูป้ายขับไล่ตนเนี่ยก็ไม่มีผลอะไรเพราะว่าตอนไปตะโกนขับไล่เนี่ยแกบอกแกอยู่ที่สภาแต่มีความพยายามใส่ร้ายแกค่ะแกก็เลยให้ทนายความเก็บรวบรวมข้อมูลทุกอย่างไว้แล้วแล้วก็จะดำเนินคดีกับทุกคนแกบอกว่าความจริงแล้วเจ้าอาวาสกับกลุ่มเนี้ย ไม่กี่คนเขามีคนมีปัญหากับชาวบ้านไม่ได้มีปัญหากับสวคือแกแทนตัวเองว่าเป็นสวนะ บอกจะมาบุกวัดเนี่ยไม่ต่ำกว่า3ครั้งแล้วแต่สวไม่เคยอยู่สวก็ติดประชุมก็มีงานมีวันนั้นแหละไปชี้หน้านั่นแหละไม่ตบเอาก็บุญแล้วพระนั่นน่ะ นี่แค่อ่านก็รู้สึกว่านรกจะกินกระบาลยังไงก็ไม่รู้นะคะ เพราะอะไรผมก็ไม่รู้มาก่อนนะว่าจะไปถึงปุ๊บเนี่ยบอกโยมมาทำไม มาก็ดีแล้วเปิดประตูให้ด้วยเป็นพระเล็กๆแล้วมาชี้นิ้วใช้ผมให้เปิดประตูมันใช่ไหมล่ะ เจ้าอาวาส บอกเป็นพระเล็กๆมาชี้นิ้วให้ผมเปิดประตูมันใช่ไหมล่ะแล้วคือคุณเป็นใครเหรอคะยิ่งใหญ่ขนาดไหนเหรอคะ คือขนาดว่าแบบเจ้าอาวาส ซึ่งบอกว่าเป็นพระเล็กๆมาชี้นิ้ว คนอะไรคือจะขนาดนี้นะทุกคนนะ ในคลิปมีนี่เปิดประตูเลยเปิดประตูให้หน่อยมันใช่ไหมล่ะแล้วผมเป็นผู้ใหญ่ แล้วพระ เจ้าอาวาส เป็นยังไง เราไม่เคยไปพูดอะไรกับเจ้าอาวาสเลยแต่กลับเดินปรีมาหาผมแล้วบอกว่าโยมมาทำไมผมจึงตอบไปว่าเอ๊ะนี่วัดเข้ามาไม่ได้หรือยังไงดังนั้นเราต้องฟังความจริงนะและอีกอย่างหนึ่งคือถ้าพระดีทำไมเข้าวัดไม่ได้อ๋อก็คือมันมีคนมาขวางไงคะ พระท่านก็เลยเข้าวัดไม่ได้ แกบอกว่าเรื่องนี้ต้องจบแน่นอนพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.งานเบาลงแล้วเข้ามาตรวจสอบทรัพย์สินและดำเนินคดีกับกลุ่มเจ้าอาวาสเหล่านี้เพราะมีการทุจริตมีการจับมีการจำหน่ายพระหลายร้อยล้านซึ่งได้ตรวจสอบแล้วไม่นำเงินเข้าวัดดังนั้นต้องถูกดำเนินคดีหมดพร้อมกับยืนยันว่าชาวบ้านและอดีตเจ้าอาวาสที่ได้มรณภาพไปแล้วปฏิบัติตามคำสั่งศาลฎีกาและที่อ้างว่าส่งมอบทรัพย์สินไม่หมดขอยืนยันว่าส่วนสุดท้ายที่มีงาช้างก็ส่งมอบแล้วโดยเจ้าอาวาสคนใหม่เซ็นรับ จึงถือว่าชุดเก่าเนี่ยได้ส่งมอบทรัพย์สินไปหมดแล้วต่อไปนี้จะเป็นการตรวจสอบเจ้าอาวาสชุดใหม่และพวกถึงทรัพย์สินที่ส่งมอบไปทั้งหมดพร้อมทั้งเปิดเผยได้ว่าที่ไม่พอใจกันเนี่ยเป็นเพราะมีการจัดทำพระที่ไม่ได้เข้าพิธีกรรมโดยมีสายแจ้งมาที่แก่ว่าน่าจะมีมูลค่า100 ล้านบาทซึ่งทราบว่าขณะนี้พระดังกล่าวกองอยู่จำนวนมากเจ้าอาวาสและพวกจึงพยายามจะเข้ามาขนพระเครื่องเหล่านี้ซึ่งเก็บไว้เต็มถึง 3-4 ห้อง มันก็เป็นความจากฝั่งของสวกิติศักดิ์คนเดียวนะคะสรุปเลยก็แล้วกันนะ คือแกย้ำว่าสวไม่ได้อุ้ม เพราะไม่ได้ทำผิดนะแกไม่ใช่ผู้มีอิทธิพล แกยืนยันว่าเป็นหน้าที่ของสวดูแลประชาชนดูแลอะไรก่อน หลังพบเงื่อนงำว่าเจ้าอาวาสปั๊มพระขายไม่ผ่านพิธีแล้วก็ไม่เอาเงินเข้าวัด และแกท้าเลยถ้าหากไม่จริงนี่ขอให้ฟ้อง แล้วก็ไปพิสูจน์กันในชั้นศาลแกมั่นใจว่าเรื่องจบด้วยกฎหมาย ข้อมูลทั้งหมดอยู่ในมือบิ๊กโจ๊กแล้วทำนองนี้นะคะทุกคน